แม่น
ถ้าข่อยฝันเกี่ยวกับรถคันนี้บ่ค่อยพลาดปานใดเด้
ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนนะครับเนาะมื้อนี้ปลาลายกับมาตามเลขเมล่าอีกล่องเบิ่งนะครับเนาะ เลขแม่ลาซึ่งมันเคยเข้าสี่งวดซ้อนงวดที่ห้าเป็นพลาดบัดนี้เป็นงวดที่หก ว่าเลขเพิ่นสิเข้าอีกบ่นี่ปลาลายก็เลยมาตามเบิ่งอีกนะครับเนาะ FC เข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับเด้อ คอมเมนต์เม่นมาคุยนำกันนำแน่ก็ดีคือกันนะครับเนาะ
อันนั้นพอให้หมด
ไปเข้าไปเบิ่งนำกันว่าเลขเพิ่นตัวใดนะครับเนาะ
ว่าเอาเพิ่นเอาเจ้าแล้วเบาข่อยเอาแล้ว
บ่โลด
ฝันวางได้ก็เว้ามากก็เว้าไม่ก็ดู
ข่อยเว้าแล้ว
เอาฝันอีหยัง
เอาเจ้าฟันยังสันเจ้า
เขา
เอา
บอกนั่นน่ะ
เว้าแล้วข่อยห้องข่อยเล่าเราแล้วของข่อยเล่าแล้วข่อยโลกเห็นเล่าแล้ว
เมื่อคืนข้อยก็ฝันว่าฮะ ข้อยก็ฝันว่าพญาลานขี่รถคันนี้ตำเสาซื่อๆเมื่อคืนนี่
พญาลั่นน่ะ
เออ
เราอยู่ตอนใดพญาลั่น
ห่วย เราสิว่า เราว่าเรา03ไหม
บ่ต้องสืบอายุเพิ่นดอก
อืม
ซื้อหมายเลขรถเลยที่แม่นที่สุดคืออยู่ตำรวจเท่านั้น
รถเนี่ย เออ
คนขับบ่มีนั่นต่อ
เก่าทั้งคนขับแหล้วเนาะไล่เบิ่ง
บ่ เลขมันสิออกแค่ทะเบียนเท่านั้นคนขับบ่ออก
แต่ว่าบอกว่า ขี่รถตำเสาเลยใครว่ามั่นใจถ้าว่าเจ้าขี่รถผ้าขวมนี่
รถคนละภาค
เอางวดมันออก70แล้วก็ฝันว่าเราขี่รถผ้าขวมนี่
รถ เออมันกันกระซ้ำเขาต้องเอานี่ล่ะเขาต้องเอาตำกับตำก็ดีเด้
อันนี้ก็ฝันเราพญาลานมาขี่รถคันนี้ตำเสาซื่อ
ตำขวมนี่ ซื้อเลย70น่ะ70 77เอารถ
70 77เด้
นี่ล่ะซื้อเลยมันก็ตามทะเบียนของมันเลย
อืม
นะ
ถูก
มันนี่ตั้งงวดก้อนผลฟันบ่ได้ตั้งแต่ผ่านไอ้ตั้งแต่เนี่ยเรียกออกมาเนี่ย
เรื่องนั้นฝันว่าเป็นตู้เป็นเตาดอก ซึ่งนั้นเราจำความฝันว่าได้มีว่าจำความฝันได้มันขึ้นเท่านั้น
คือว่าฝันเห็นโลงถึงวันนั้นน่ะ
กับทนร่วมกันนั้น
โอ้ฝัน
ฝันเห็นโลงฝันวางเลยก็
เอากับฝันว่าเขามาเฮ็ดแก่แต่งแก่แต่ง แก่เข็ดแก่หยังเฮียนเฮาซื่อ
เนี่ยเจ้าบ้านเลขที่เท่าไหร่
17
ไว้เอาเลยบัดนี้
17 71กับ 70
แมนแมน ไล่กันเลย
เขามาเฮ็ดแต่ง
70 71 72แมนเบิดเลยเลขสิออก
เขามาแต่ง
อืม
7 เพราะ
แก่เข็ดอยู่เฮียนแล้วก็มีพระมาสวดอยู่เฮียน
นั่นละเพราะ ว่างวดนี้เขาเจ้าเด่น7อยู่แล้ว
อืม
ฮะ
เขาเจ้าเด่น7เด้
เอาลองตีเป็นเลขก็ดูบ่เนี่ยสิเอาตัวใด
อีหลี
เขาก็สิซื้อเลขที่บ้านนั่นแหล้วมัน
แน่
71
ข่อย
71
70
เออ
71กับ70
เออ มันข่อยซื้อตัวนี้
อืม
นี่ละสิโล
ซื้อ
71กับ 70 แมน
ซื้อล่องเบิง เท่านั้นล่ะ
อืม
71กับ70นี่แหละ ล่องเบิงซื้อ
ลองเบิ่ง
อืมเพราะว่ามันพลาดมางวดหนึ่งเคยติดต่อกันมาจากงวดเก่ามั่งนั่นนะฮะ
แมน
เหมือนต่อมากันติดต่อกันสี่งวดมันนี้ข่อย
สี่งวดงวดที่ห้าพลาด
ได้พลาด
บัดนี้งวดนี้เป็นงวดที่หกสิเข้าอีกบ่เนี่ย
งวด อืม ว่าที่หกมันสิเข้าบ่ก็บ่รู้
แม่น ก็ลองเบิ่ง แต่ว่ามันเข้าอีก
นี่นะครับเด้อทะเบียนรถที่เพิ่นฝันเห็นว่า พญาล้านนั่น ขับรถ ไอ้ชน เสาชนหยังล่ะนั่นล่ะเพิ่นว่าขับรถคันนี้ชนนะครับเนาะทะเบียนรถ
แก้เคล็ดให้เฮียนเจ้าเขามาแก้เคล็ดที่เฮียนเจ้าซื่อๆเขาวางสิ เขาก็เลย
อาจดวงเจ้าสิเข้าอยู่เด้เพราะว่า ทำบุญมังหันบ่ที่เฮาแห่ต้นผ้าป่าต้นกฐินบ่ต้นผ้าป่าไปว่าหันบ่
เออ
บัดนี้เพิ่นให้เจ้ามา3งวดงวดให้4งวดบ่บัดนี้อาจเพิ่นสิเพิ่มขึ้นให้ก็ได้เด้เพราะว่าเฮาเฮ็ดหยังทุกอย่างแล้วมันสำเร็จทุกแนวเด้อาจเฮาสิดวงขึ้นอีกก็ได้เด้เพราะว่าดวงของคนมันรอบปีพุ่นเด้
อืม
บ่แม่นว่ามันหัวแต่ครั้งหนึ่งเทื่อเดียวเด้มันสิเป็นรอบปีแล้วมันจังสิแล้ว
อืม เป็นดวง
งานถ้าดวงเฮงก็คือเฮงตลอดเลยจังซี้นะ
เขาหรือบ่คือ แต่ว่าก็ลองเบิ่งแต่ว่าข้อยก็บ่ลองหลายดอก
ตามดวงเฮง แม่น ลองเบิ่งหั่นล่ะ ถ้ามันออกมาสิเสียดาย
หันมันข่อยว่าหันมันข่อยอันเอาเลขที่อันว่าหาศูนย์น่ะนะ ฝันว่าไอ้เอาหัวหมูมาให้เจ้าตีให้ข่อยถือกัน
ข้อยว่า50เจ้าว่า60
เออ
ข้อยยังว่า50 50เจ้าบ่ได้ว่านำกันไผลาดวงของคน
อืม
เฮาตีให้เว้านำกันมันเลยบ่ได้เพราะว่าข้อยซื้อแล้วข้อยเลยเว้าว่าข้อยเอา50ความก็50อีหลีเนาะ
อืม
หัวหมูก็เป็นหัวหมูหัวหมูก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
มาฝันว่าลุงให้เอาหัวหมูมาให้เจ้าเลยตีให้ข่อยนั่นแหละ
ข้อยก็ว่า50เอาโลด50เจ้าบ่ว่าข่อย
หันข่อยฝันรถเจียวก็ฝันรถคันนี้ยามใดบ่ค่อยพลาดปานใดเด้
แม่นมันแม่นนำรถรถเจ้าดวงดีอยู่รถคันนี้รถไปกันฝันเจ้ารถออกรถ ดวงดีรถคันนี้แหละจังคนได้กินอยู่
เออ
คนได้ทำบุญนำทานอยู่
เพราะว่ามันนั่น
ซื้อรถ
รถคัน
ครับสำหรับ FC ที่ติดตามนะครับเนาะ ก็ ที่ติดตามหรือว่าผู้ใดอยากมีความฝันแม่นๆหรือว่า มีเลขสูตรที่มีเลขสูตรเลขหยังอยากลงในช่องปลาหลายเพื่อซื้อเพื่อเสียงอยากมีชื่อมีเสียงทางด้านการให้เลขให้หวย ที่แม่นๆก็ติดต่อมาได้ครับเด้อ ตอนแรกก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปก่อนก็ได้ แล้วปลาไหลติดต่อขึ้นไปหาดอก หรือว่า FC ท่านใด เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป YouTube ของปลาหลายนะครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้ FC จงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเงินไปทุกงวดทุกงวดด้วยครับเด้อสวัสดีครับ